สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดไลค์ แล้วก็เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าเขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะคะ กับ 3 Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ topic ของเราวันนี้นะ เรามาดูซิว่า เขา กำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน กองที่ 1 กัน เขากำลังคิดจะวางแผน โอเคออกมาแล้วทำอะไรนะคะ The Hierophant ค่ะ ว้าวนะคะ เดี๋ยวนะมาดูต่อนะ เขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรคะ The Hierophant ออกมาแล้วนะคะ ดูสิ8ไม้เท้าสวยงามมากๆจริงๆนะคะ โอ้โหเขาคิดจะวางแผนทำอะไรคะ The Magician คือ ใบแรกออกมาก็รู้แล้วนะคะว่าแบบ เขาต้องการที่จะ commitment กับคุณนะ คนกองที่ 1 นะคะ การ commitment การ The Hierophant 8 ไม้เท้า การทำเรื่องราวคุณกับเขาให้กระจ่างและเข้าใจเคลียร์นะคะ คือ commitment จริงจังแล้วนะคะ 5 ดาบ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ คือเขาอยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์กับคุณ The Hierophant การ commitment กัน นะคะ คือตกลงในความสัมพันธ์ให้กระจ่างและชัดเจนเลยอะค่ะ ว่าจะเป็นแฟนกันหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะ หรือมั่นหมายจดทะเบียนสมรสหรือว่าจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ เพราะเขาชื่นชอบในตัวตนของคุณมากๆเลย คุณเป็นราชินีถ้วย แล้วก็9ถ้วยนะคะ คุณสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ สวยน่ารักอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดี friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆ จะทำยังไงยังไงที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง คุณเป็นคนที่สวยธรรมชาติ รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ จิตใจดี อบอุ่นและอ่อนโยน และมีทุกอย่างเพียบพร้อมค่ะ หน้าที่การงานและการเงินสามารถ support ดูแลตัวเองได้ มีเพียบพร้อม มีคุณสมบัติที่ perfect มากๆสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณมากๆเลยทีเดียว ชอบโดยการที่แบบ อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตแล้วล่ะ อยากที่จะเปิดใจเปิดคุย เปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุยกันละ เปิดเผยความจริงในใจกระจ่างเลย8ไม้เท้า คือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจนกระจ่างเข้าใจไปเลยค่ะ The Magician จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุยกับคุณ 5 ดาบ การถือดาบอยู่ การรอคอย การคุย การเคลียร์กัน การที่จะทำให้สเต็ปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้อย่างไรนะคะ ดูสิว่าจะทำยังไงให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง ความรู้สึกที่มีต่อคุณนั้นมันรู้สึกว่ามันจะต้องทำต่อไปละ มันจะต้องเดินหน้าต่อไปละ มันไม่สามารถที่จะทำอะไร ที่ ไม่ชัดเจนไม่ได้ เพราะความรู้สึกมันมีการเติบโตเรื่อยๆ มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มีการที่จะแบบ เหมือนต้นไม้ที่มันเจริญเติบโตในทุกๆวัน ความสุขมันก็เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุยกับคุณ ได้จีบคุณ ได้คอมมิตเมนต์กับคุณ นะคะ มั่นหมายจดทะเบียนตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็แปะไม้เท้าคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสาร จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือความสัมพันธ์มันได้คอมมิตเมนต์แล้ว มันอาจจะไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยก็ได้ คุณอาจจะได้รู้สึกว่าโดนเขาขอเป็นแฟน โดนเขาขอแต่งงานอย่างเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กันแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะ และอะไรที่มันเป็นปัญหากันนะคะ มันเป็นปัญหาแล้วมัน มีประเด็นกันก่อนอันนี้ก็จะคุยและจะเคลียร์นะคะ คือ The Magician นะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุยได้เคลียร์กับคุณนะ คนกองที่1นะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่1ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะธาตุน้ำ เขาอาจจะธาตุไฟนะคะ ก็เป็นไปได้ สลับธาตุกันก็ได้นะคะ เขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไร เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels ค่ะ Let's go of control issues ค่ะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าไปต่อได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่า สิ่งต่างๆแล้ว forgiving and learning เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ ถ้าเขาทำอะไรที่เป็นประเด็นกับคุณ เขาก็อยากที่จะให้คุณให้อภัยเขา Honeymoon very soon นะคะ อยากที่จะพาคุณ Honeymoon ท่องไปนู่นไปตรงนี้ด้วยกันเลยทีเดียว Clear energy ต่างๆที่คุณต้องการเข้ามาในความรู้สึกความคิดของตัวเองนะ แล้วก็คุณจะได้มีช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาอยากที่จะพาคุณ ไปเที่ยวทุกที่ที่มีคุณและเขาสองคนจริงๆนะคะ Oracle Card ใบนี้ก็หมายถึงคราวนะคะ มงกุฎนั่นเอง อยากที่จะให้คุณเป็นเจ้าหญิงของเขา และเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ เป็นความบริสุทธิ์นะคะของราชินีถ้วยผู้นี้จริงๆเลย ความสวยความน่ารักของคุณมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ อยากคอมมิตเมนต์เปิดใจพูดคุยกับคุณให้กระจ่างและชัดเจน เพราะเขาชอบคุณมากๆจริงๆ นี่คือเขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะคะ จริงจังในความสัมพันธ์ ตกลงในความสัมพันธ์ว่าเราจะเป็นแฟนกันได้อย่างไร จะขยับสถานะความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนและเปิดเผยนะคะ คนกล่องที่1เนาะ เพราะหัวใจร่ำร้องนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าเขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะคะ ขอพลังงานคนกองที่2ค่ะ เขากำลังวางแผน เขากำลังคิด จะวางแผนทำอะไรคะ โอเค 10ถ้วย โอ้โห อยากที่จะมีครอบครัว มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขสมหวังกับคุณ มีลูกกับคุณนะคะ คือเขาอยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง หรืออยากทำให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะ ได้อยู่ด้วยกัน ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ความโรแมนติก มีลูกด้วยกัน1คน2คนอย่างที่คุณต้องการ อยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิต อยากที่จะวางแผนอนาคตของเราให้ไปแบบนั้น อยากพาคุณมาอยู่ด้วย อยากแต่งงานสร้างครอบครัว อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ อยากที่จะ support ดูแลคุณนะคะ อยากที่จะ เป็นผู้นำให้กับคุณ อยากให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะ สองไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Hermit นะคะ เขาคิดถึงเรื่องอนาคตมากๆเลยนะคะ สองไม้เท้าคือวางแผนอนาคตที่ไว้ เหมือนกับว่าในอนาคตอาจจะต้องมีคุณไว้ในชีวิตนะ เมื่อไหร่ที่จะถึง เมื่อไหร่ที่จะมีโอกาสแบบนั้น Hermit เป็นการเหมือนกับว่า ปิดโหมดของตัวเองลงนะคะ คืออยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อคิดแผนการ ก้าวไม้เท้า 1เหรียญ จะทำยังไงดีนะคะ เฝ้าคิดเฝ้าหาวิธี เราจะ โอเค เดี๋ยวออกมา 1ใบพอนะคะ คิดหาวิธีนะว่าจะทำอย่างไรดีนะ 1เหรียญ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาแบบกำลังหาวิธีนะคะ ที่จะ เข้ามา ขอโอกาส ขอแต่งงาน ขอพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ เด็กถือไม้เท้าด้วย1เหรียญด้วยและ9ไม้เท้ากับ Hermit หมายถึงเป็นพลังงานของคนที่แบบเขากำลังครุ่นคิดนะคะ ครุ่นคิดอยู่กับตัวเอง จะทำได้ยังไงนะ เราจะวางแผน จะมี plan ในเรื่องของอนาคตยังไงดีนะคะ จะทำให้คุณกับเขาได้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขสมหวังได้ยังไง มีความอุดมสมบูรณ์ในความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ วางแผนและ plan ในเรื่องของอนาคตที่จะมาถึงเป็นคู่ชีวิตกับคุณ และเหมือนกับว่าถ้ามีอุปสรรคยังไงนะ จะหาวิธียังไงก็ไม่ยอมแพ้ ถ้ามันจะมีอุปสรรค ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะว่าฉันจะเจ็บ ฉันจะเสียใจ คือมันจะต้องล้มลุกคลุกคลานอะหรือว่ามันจะต้องแบบทำงานหาเงิน หรือจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างครอบครัวค่ะ มันจะต้องใช้อะไรบ้าง มันจะเหนื่อยแค่ไหน มันจะหนักแค่ไหน มันจะมีอุปสรรคแค่ไหน ไม่กลัว เพราะอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ อยากทำให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ อยากทำให้มันเป็นความจริงอะไม่อยากทำให้มันเป็นความฝัน ไม่อยากที่จะคิดอย่างนี้อีกแล้วอะความคิดมันทรมานเหลือเกิน อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เพราะว่ามันอบอุ่นหัวใจ มันมีความสุขมากๆ ได้แต่เป็น passion มีความตั้งใจแล้วก็มี passion มากๆ ที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ แล้วก็ให้มันไปต่อได้ ไปต่อได้จริงๆ อย่างที่ใจตัวเองต้องการ อย่างที่ใจตัวเองมีความรู้สึก เพราะนั้นอยากที่จะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่กลัวสิ่งใดด้วยจริงๆ วางแผนอนาคตไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมากมาย แล้วก็จะหาวิธีหาเครื่องมือที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง หรือว่ากลับมาเป็นคู่รักพัฒนาความสัมพันธ์ให้คุณกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาว แบบมีความสุข แบบมีลูกกัน แบบที่จะมี อยู่ในที่ที่มีความโรแมนติกด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบพร้อมกันนะคะ พ่อแม่ลูกแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ สวยงามมากๆเลยคุณกองที่2 เพราะฉะนั้นคุณอาจจะโดน เขานะคะ ขอ ในการที่จะขอคบกัน ขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ขอเป็นแฟนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมีการคุยหรือว่าเรื่องอนาคตไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะ คนกองที่2 อาจจะได้มีการ offer การให้ของขวัญ การได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคนนะคะ What waiting for attraction มันคุ้มค่ากับการรอคอย คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา เขาก็อยากที่จะแบบเหมือนกับว่าดึงดูดคุณให้คุณเข้ามาในชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ เพราะเขาอยากที่จะทำให้มันคุ้มค่ากับการรอคอยให้มากที่สุดเลย ให้มันมีค่ามากๆ อยากที่จะแบบ soulmate ว้าว เขารู้สึกว่าคุณคือ soulmate ของเขานะคะ forgiving and learning อยากให้เราเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะ รอคอยในวันเวลาที่จะมาถึงมีความสุขด้วยกัน 10 ถ้วย และ yes this is your soulmate นะคะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันและเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่ามันจะยากมันจะหนักหนาแค่ไหน เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดไว้ในเรื่องของอนาคตที่จะมีกับคุณ มันจะไปต่อเรื่อยๆ เหมือนดั่ง Oracle Card ใบนี้มันเป็นความรู้สึกของต้นไม้เห็นไหมคะ แล้วก็มีตัวอะไรเอ่ย <laughs> มีตัวหนอนนะคะ อยู่มีบุ้งอยู่นั่นเอง หมายถึงว่าบุ้งนี้คือขยับขึ้นไปถูกไหมคะ มันไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไปเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดยอดที่จะได้ นะคะ ริมรสของดอกไม้ที่หอมหวาน หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ที่มีความสุข ความโรแมนติกนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ มาสร้างครอบครัวด้วยกัน หรือมาขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ ถึงแม้มันจะไต่มาตั้งแต่ พื้นดินละเพื่อที่จะขึ้นไปยอดไม้ มันช้าเหลือเกินนะคะ มันกระดึบกระดึบเหลือเกิน แต่สุดท้ายแล้วคือมันก็ได้ริมรสความหวานละมุนของเกสรดอกไม้ หรือสิ่งที่มันต้องการนั่นเอง นี่คือพลังงานคนกองที่2นะคะว่าเขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัว อยากให้คุณและเขากลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปแบบสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนได้ คิดวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตระหว่างคุณกับเขาหมดแล้ว หาวิธีต่างๆมากมายว่าจะทำอย่างไร แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือ soulmate ของเขา เขาก็อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้หัวใจคุณมาครอบครองให้ได้คุณเป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่2 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังคนกองที่3ค่ะ เขากำลังคิดจะวางแผนทำอะไรคะ คนกองที่3โอเค มาดูนะ 3เหรียญ เขา รู้สึกว่า อยากที่จะ คุยหรือว่าตกลงปรึกษาหารือนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา การวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ คือทั้งรายละเอียดทั้งดีเทลต่างๆมากมายว่าจะทำยังไง ว่าเราจะเดินในความสัมพันธ์อย่างไร เราจะไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนกันยังไง เราจะ วางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรนะคะ อยากปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณนะคะ แบบจริงจังนะคะ ในความสัมพันธ์ กระเถิบสถานะความสัมพันธ์นะคะกัน ออกมาเยอะไปนะ ขอใหม่ค่ะ 3เหรียญ 7เหรียญนะคะ เขาคิดอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เขาคิดนั้นน่ะ เขาคิดบางสิ่งบางอย่างไว้ในอนาคต ว่าเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณและปรึกษาหารือกับคุณน่ะ มันจะเป็นยังไงนะ มันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ หรือว่ามันจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร เขากำลังคิดและประมวลผลอยู่ว่าเขาจะคุยกับคุณดีไหม หรือว่าอะไรยังไง คุณจะโอเคหรือไม่โอเค 8ดาบ มันจะมีอุปสรรคไหมนะคะ จะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือมันจะ The Sun ว้าว เขายังยึดติดยึดมั่นค่ะ ที่เขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ The Sun ออกมาบอกว่าเขาอยากที่จะเดินหน้า ที่จะวางแผนอนาคตร่วมกับคุณค่ะ 8 ดาบคือการยึดติดยึดมั่น อัศวินถ้วย แล้วก็ The Empress สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาชอบคุณมากๆจริงๆ คุณเป็น The Empress ที่สวยสง่าแล้วก็งดงามมากๆดูสินะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมและดูดีทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่พร้อมแต่งงานพร้อมสร้างครอบครัว พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ perfect ที่สุดในความรู้สึกของเขา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ perfect หรือว่า 100% แต่สำหรับเขาว่าคนที่เขาตกหลุมรักคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือ เขาจะชอบคุณทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีข้อเสีย ไม่มีข้อตำหนิอะไรเลยนะคะ คือ 100% สำหรับความรู้สึกภายในใจของเขา เพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากเป็นคู่ชีวิตด้วย เป็นคนที่เขาอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังในอนาคตร่วมกัน การตกลงในความสัมพันธ์ การวางแผนแพลนกันก่อนนะคะ เรามาวางแผนอนาคตร่วมกันไหมว่าเราจะไปทำยังไงต่อนะคะ คุณจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไหม แล้วเราจะทำยังไง เราจะเป็นแฟนกันไหม หรือว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเราจะไปยังไงต่อ ขอความคิดเห็นต่างๆกับคุณนะคะ อัศวินถ้วยเดินหน้าตามความรู้สึกหัวใจของตัวเองนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินตามความรู้สึกหัวใจของเขาแล้ว และเขาก็อยากที่จะพูดคุยความสัมพันธ์ในอนาคตกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณมากๆนะคะ เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะอยู่บนเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณมากๆเลย และเขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่สวยงามที่เขาอยู่ด้วยและเขามีความสุขนะคะ อยากที่จะเปิดใจเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้รู้ว่าเขา ชอบคุณมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คุณจะโอเคหรือไม่โอเค คุณจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเขาหรือเปล่านะคะ ผลมันออกมามันจะเป็นยังไงนะ สิ่งที่เขารอคอยไว้อยู่ สิ่งที่เขาทำไป สิ่งที่เขาทำไปก่อนหน้านี้กับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเขาคุยกับคุณนะคะ แบบที่เป็น วางแผนอนาคตด้วยกัน คุณจะตอบเขาว่ายังไง คุณจะโอเคหรือเปล่านะคะ สวยงามมากๆเลย Romantic Feelings นะคะ เขาอยากมีความรักความโรแมนติกกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กระจ่างและเข้าใจ อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Empress แล้วก็ The Sun หมายถึงการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของการมีลูกมีบุตรนะคะ หรือว่าการสร้างคู่ชีวิตด้วยกัน True Love ค่ะ This is the romance of a lifetime นะคะ ขอให้เชื่อว่าคุณจะเจอรักแท้นะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณคือรักแท้และคือคู่แท้ของเขา เขาอยากที่จะทำให้คุณกับเขาได้เป็น คู่รักรักแท้ของกันและกัน Past life relationship you have known each other before นะคะ คุณรู้จักกันแล้ว หรือเขาคนนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้ มันเป็นความรู้สึกรัก ความรู้สึกผูกพันที่อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มี ชีวิตความรัก อยากที่จะ คือเขาอยากที่จะแบบตกลงปรงใจกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ คิดการเรื่องของการสร้างอนาคต การตกลงปรงใจกันนะคะ ในความสัมพันธ์ เป็นคู่รักกันนั่นเองนะคะ ดูสิ love yourself first นะคะ your self respect นะคะ ถ้าคุณเคารพแล้วก็รักตัวเอง คุณจะดึงดูด คนที่เขารักแล้วก็เคารพ เหมือนที่คุณเคารพตัวเองเข้ามาหาคุณ แล้วคนคนนั้นเขาจะรักและเคารพในตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ คุณได้เป็นเหมือนกับ โชคชะตานะคะ เป็นเหมือนคุณเหมือนเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ดูสวยงาม ดูมีความเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณดึงดูดมาด้วยความรู้สึกของคุณทุกรอบทิศรอบด้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect แล้วก็เพียบพร้อมทุกอย่างกับไพ่ใบนี้นะคะ เป็น The Empress และเป็นคนที่แบบ ดูดี ดูสง่างาม ดูสูงส่งมากๆ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาเจอสิ่งที่เป็น the best ที่สุดของเขาแล้วนะตอนนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆ เป็น The Empress ที่เลอค่าแล้วก็งดงามมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ วางแผนกับคุณในอนาคต พูดคุยกับคุณปรึกษาหารือ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในอนาคตค่ะ ว่าจะเป็นไปยังไงดีนะ นะคะ ตกลงในความสัมพันธ์กัน จะขยับสถานะต่อไปยังไง ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณมากๆ และนี่คือเขากำลังคิด จะวางแผนทำอะไรนะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ